มากเลย
ขอร่วมเชิญทำบุญดอกไม้ธูปเทียน
มันมีสวัสดีค่ะพบกับช่องอังอิงจิงกะเบลเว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 ลเอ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 ลวันนี้ยังตังมาที่วัด
บ้านเด่นสลีเมืองแกง
บ้านเด่นสรีเมืองแกง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เย้ อันนี้นะคะมันจะมี อะไรนะพญานาคสองตัวเนาะอันนี้พี่ลองชอบตัวนี้เพราะมันเป็นสีพาสเทลแล้วก็ข้างหลังข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีตัวช้าง ช้าง
ไหนคะอ๋อ
ช้าง พี่ตังชอบมาพูดเลยว่ามันเป็นสีพาสเทลแล้วก็มีตรงนู้นเป็นสีชมพู ปิงชอบสีชมพู
ใหญ่ไหมคะ
เดี๋ยวตังจะบอกทีละอันเลยว่าอันตังชอบอันไหน
ตอนนี้ พญานาคใหญ่มากเลยค่ะ
ตังชอบตัวนี้
ฟันใหญ่ด้วย
ชอบตัวนี้
ขึ้นข้างในใช่ไหม เราต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วเข้าไปกราบพระข้างในกันก่อนค่ะ
ขอ เมตตากรุณาถอดรองเท้า
ขอเชิญกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าทันใจ
อ้าทรายเหรอจะไม่เห็น
ไประวังลื่นนะ พื้นเปียกนิดหน่อย ด้านในสวยมากเลยค่ะ วิหารทำจากไม้นะคะ กราบสามครั้ง กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
ได้ไงต่อ
อธิษฐานค่ะ อ่ะ หยอดเลยค่ะ กล่องสีน้ำเงินนะคะ เนี่ย ข้างในน่ะ หยอดไปเลยค่ะ ใช่ใช่ เสาที่ทำจากไม้เนี่ยนะคะ ใหญ่มาก ประมาณสองคนโอบได้ ตรงด้านนี้เป็นวิหารหลังใหม่นะคะ เดี๋ยวรอประมาณสักปีหน้ามาใหม่ก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ
หน้าเลยเหรอ คือ
เดี๋ยวเราเข้าวิหารหลังนี้กันค่ะ ที่ด้านหน้าเป็น เป็นช้างผสมพญานาคใช่ไหม
เอ๊ะน่ากลัวตกใจ ไม่ใช่ บอส
ด้านไหนก็สวยงามมากนะคะ เสาก็ทำมาจากไม้ที่ใหญ่มากเลยค่ะ อะไรนะคะปิง
อืม
พระจริงหรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าคะ พระเจ้าเงินทันใจค่ะ ด้านในก็สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นงานศิลปะด้านบนนี่เป็นส่วนของหลังคานะคะ แล้วก็โคมไฟ ด้านบนก็คือทำจากไม้ อ่ะเดี๋ยวปิงไปกราบพระก่อนค่ะ ไป กราบหนึ่งกับสองกับสามพี่ต้องคะ กราบหนึ่งกับสองกับสาม
โอเค
กลัวอะไรลูก นี่คือหุ่นขี้ผึ้งที่
วิดีโอ
ปั้นเป็นรูปของพระนะคะ พระสงฆ์ที่ปั้นน่ะเหมือนมาก เหมือนคนจริงๆเลย
เล็กก็เหมือน
อ๋อเล็บก็เหมือนเหรอคะ เขาปั้นทำทำสีเหมือนสีผิวคน แล้วก็ทำรอยย่นของผิวหนังเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาสบงของพระมาใส่ ทำให้เหมือนยิ่งเข้าไปอีก
แล้ว ตามมา
ตรงนี้เป็นพระยานกกระเวกเสกเมตตาธรรมนะคะ สวยไหม
เมื่อหนูโตขึ้นลูกหนูก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่ หนูก็ต้องมีอำนาจ
พระรูปเหมือนครูบาเจ้าเทือง นาถศรีโลผู้ก่อสร้างวัดเด่นสรีศรีเมืองแกนทั้งหมด นี่คือหอพระธรรมมาตามหน้าบุญค่ะ
ห้ามขึ้นเด็ดขาด
บันไดข้างในห้ามขึ้นนะคะ นี่ก็ได้ดูแต่ส่วนที่เป็นด้านนอก
ข้างบนเขาก็จะเก็บพระไตรปิฎกหรือว่าคัมภีร์ใบลานของ เขาก็เลยไม่อยากให้คนขึ้นไปเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะมีคนไปขโมยหรือว่าไปจับต้องแล้วทำให้มัน
สวยงามมากเลยค่ะ จั่ว
เสียหาย
ด้านบนเป็นพญานาคหมดเลยนะคะ ลองดูดีๆนะ มีนกด้วยนะคะตรงหลังคา
มันไม่เห็น
ก็มันอยู่สูง
เขาไม่ให้ดู
ถ้า คนไม่ดีจะของขึ้นไป
แต่ว่าไม่เห็นขยับเลยนะ
ทางไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าปางพระนิพพานศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ค่ะ
พอเอ่ย
อ่า ตัวนี้ตัวอะไรคะอองตอง
ไก
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ หนูคิดว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย
พระยานก
ยานกหัสดี
หัสดีลิงสิงหะ
ลิงสิงหะ กระไกลาด
แล้วฝั่งโน้นเราหลบ
ขอ
แต่ว่า
นี่คือครูบาเจ้าเทืองนะคะ ผู้สร้างวัด
อ่าเราจำเรื่องเรา
ระวังลื่นนะคะ ห้ามวิ่งนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะคะ ตรงนี้คือปีหนู เห็นไหม ปีวัว นี่ปีวัวนะคะ นี่ปีขาน นี่ปีกระต่าย ด้านหลังเป็นโฮงหลวงครูบามาตามหน้าบุญเป็นกุฏินะคะ ไม้สักหลังใหญ่มาก ตีไหมคะ ขอระฆังไหม ตรงนี้เป็นปีเถาะนะคะ ก็จะมีรูป ก็จะมีรูปสัญลักษณ์ที่เป็นนักษัตร ตรงนี้เป็นมะโรงงูใหญ่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงกำแพงนะคะ จะมีแจกัน แล้วก็มีเทวดานะคะ เห็นไหม
หนูเป็นกบเป็นเป็นช้าง
ตัวนี้เป็นมะเสงนะคะ งู
อ่า อ่ามานี่คือมะเมียมะเมียคืออะไรลูก มะเมียคือม้า ถ้า ถ้าตรงหัวมุมก็เห็นน่าน่าจะพิจิตรมีสองอัน กระต่ายมีสองอันนี้ม้าก็มีสอง
แพะ
มาแม่แพะค่ะ เห็นแพะไหม บนกำแพง
โอ้แพ้
นี่นะคะ เป็นมีรูปแพะอยู่ด้านบน น้องตองเห็นไหม
เปียก
วอกลิง และกาไก่นะคะ อันนี้ปีน้องปิงนะ ไก่กุ๊กกุ๊ก
ว้าว ลิง ลึกละกาไก่ ทางเหนือ โอ้เราถึงครบแล้วลูก
ปีหมา
หมูแล้วเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายคือปีหมู
อ่าแต่ว่าทางล้านนาของเราค่ะเราไม่มีหมูนะคะไม่ใช่ไม่มีหมูหรอกเราไม่ใช่เป็นปีหมูเราเป็นปีกุญชรกุญชรแปลว่าช้างเห็นไหม
ปีกุล อ้อ
ดังนั้นสุดท้ายก็เลยจะเป็นปีช้าง
นี่เป็นเจดีย์สีขาวนะคะ นี่เราเดินมาถึงวิหารหลังสุดท้ายริมกำแพงแล้วค่ะ
แต่ตัวข้างล่างคือกินอ่ะมีตัวเดียวนะคะ
ระวังลื่นนะคะ ที่เป็นพญานาคสามหัว
ใช่ไหม แต่พญานาคนี่มีสามหัวเลย
คือกู่อิฐครูบาเจ้าเทืองนะคะสีขาว
เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนนี้ขึ้นมาก่อนเมื่อก่อน
ด้านนี้ก็เป็นวิหารอีกหนึ่งหลังนะคะ ด้านริม เอ่อ อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ
And three, three elephant.
พระยาช้างคีรีเมฆไตรดายุก มีสามเสียนนะคะ ตรงนี้มีสามรูปปั้นค่ะ
นี่นะคะ อันเนี้ยมีช้างสามตัวสามหัวนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอะนะคะ ตอนตอนที่เรามาก็คือยังโล่งแบบโล่งแบบคริบเลยแต่ตอนนี้ พอสายๆมาคนเยอะละ
พญาช้างคีรีเมฆ
สิบ
เฮ้ย
สิบหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยก ตัวตรงกลางนะคะ พญาช้างเอราวัณ แล้วก็ตรงขวาสุดนี่คือพระยาช้างเอกทัศน์ค่ะ ชื่อไม่เหมือนกันนะคะ
มันต่างกันตรงไหน
ต่างกันที่เขาเป็นคนละตัวไงคะ ศักดิ์สิทธิ์
สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ขอเมตตาห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้า
ถ้าท่านผู้รู้จะมาสร้างปัญญาให้เกิดในทางที่ไม่ดีแก่วัดนี้ ขอให้ท่านติเตียนตัวเองก่อนว่าท่านนี้พร้อมหรือยังที่จะมาติเตียนคนอื่น นี่ก็จะมีวัตถุมงคลนะคะ พระ แขวน
Hello.
องค์หลวงพ่อนะคะ ครูบาเทือง สวยงามมากเลยค่ะ ด้านในวิหารนะคะ ตกแต่ง เพ้นท์รูปได้สวยงามมากตรงเสา อันนี้เป็นองค์พระประจำปีเกิด แล้วก็มีการทำบุญตามวัน
โอ้สวยมากไปจ่อมไว้เหมือนกันหมดลูก
พระประจำวันเกิดนะคะ
จ่อมไว้เหมือนกันหมดลูก
ไม่ต้องใส่นะ
ไปจ่อมเตี้ย
ไหวใส่เพราะว่า โอเคไม่มีใส่หนึ่งเหรียญ
โอเค สาธุ
ดึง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 ฝั่งตรงนี้ดึงฝั่งตรงนี้
อ่ะ เอาไปปักค่ะ
ถือช่วยกัน ไม่ต้องต้องหา อันนี้ตรงกลางนะตรงกลาง ไม่ไม่ไม่ตรง ตรงกลางก็ได้ ตรงกลาง ไม่มีสองฝั่งเลยเหนียนได้
อืม
มาเที่ยวที่นี่ได้ดู ปีระกา ปีมะแม่ แล้วก็ปีอะไรนะพี่ของพ่อ
ปีขานค่ะ ปีขาน
ขานอันง่ายๆเลยก็คือปีเสือปีแพะปีไก่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกึ้งกิ้งกึ้งกิ้งให้ตังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เก็บหล่นมันตกด้วยนะขึ้นชักเลย
มาลายมาลาย